สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับกับผมอ้ายเส Channel ครับผมวันนี้ ผมจะมาสอนทุกท่านนะครับ ทำเมนูเด็ดเมนูง่ายๆครับกับวันนี้ครับกับ ยำปลากระป๋องครับผมเป็นเมนูเด็ดนะครับทุกท่านบางคนอาจจะรู้แล้วนะครับแต่ผมจะสอนวิธีการทำยำปลากระป๋อง โดยทำแบบเนื้อปลาไม่เละนะครับเนื้อปลา ยังเป็นตัวนะครับไม่เละน่าทานนะครับ ยำปลากระป๋องเป็นอย่างไรนะครับเนื้อปลาไม่เละนะครับสูตรของผมเป็นอย่างไร ครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับอื่นก็ขอให้ทุกท่านนะครับได้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม นะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับให้ผมได้สร้างคลิปต่อไปนะครับนำมาเสนอท่านอีกขอบคุณมากครับ ไปดูกัน
ยำปลากระป๋อง ครับผมเป็นวิธีการทำยำปลากระป๋องง่ายๆครับไปดูกันนะครับ เครื่องปรุงนะครับก็จะมีหอมแดงนะครับ มะนาวนะครับใบมะกรูดนะครับพริก แล้วก็ ผักชีใบเลื่อยนะครับ เทลงไปเลยครับปลากระป๋องครับ เราใช้2กระป๋องนะครับ จะได้เพียงพอกับ การรับประทาน ครับตักออกครับตักเนื้อปลากระป๋องออกไปเลย ครับแยกออกมานะครับเพื่อที่เราจะต้องใช้เฉพาะน้ำ ขั้นตอนต่อไปครับก็ เตรียมเครื่องเคียงครับผม ครับหั่นตะไคร้นะครับ หั่นแบบเฉียงๆนะครับ ตะไคร้จะใช้อยู่ที่3ต้นนะครับ ตามด้วยหัวหอมครับ หอมแดงนะครับหั่นไปเลยครับ หั่นไปเรื่อยๆครับ หั่นพริกนะครับ หั่นแบบ ขวางๆนะครับหั่นขวางๆ ต่อไปครับเป็น ผักชีใบเลื่อยนะครับผม ครับมะนาวนะครับเราจะใช้อยู่ที่ประมาณ 3-4 ชิ้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับผมนำน้ำ ปลากระป๋องมาครับใส่พริกป่นครับผมเขาคนกันให้เข้ากัน นะครับตามด้วยน้ำปลา ครับตีให้เข้ากันเลยครับ ครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับตามด้วยหอมแดงที่ซอยไว้นะครับแล้วก็ตะไคร้ นะครับตามด้วยพริก ครับผม ตามด้วย ผักชีฝรั่งบีบมะนาวใส่ลงไปเลย ครับท่านใดที่ชอบเปรี้ยวมากก็ใส่เพิ่มเติมได้นะครับ อยู่ที่ความชอบครับผม ชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยครับผม นะครับปลากระป๋องที่เราแยกออกไปเนื้อปลานะครับนำน้ำนี่ราดลงไปเลยครับ ครับวิธีการนี้จะทำให้เนื้อปลากระป๋องนี่ไม่แหลกและก็ไม่ละเอียดนะครับ ยังคงรูปเป็นเนื้อปลาน่าทานนะครับ ครับโรยผักชี โดยรื้อใบสะระแหน่นะครับลงไป นะครับตามด้วยใบมะกรูดนะครับที่ซอยเป็นชิ้น ยาวๆเล็กๆ ครับผมหั่นลงไปครับแต่งหน้าตาให้สดใสสวยงามนะครับผมเสร็จเรียบร้อยครับ ยำปลากระป๋อง นะครับหน้าตาออกมาน่าทานไหมครับ ขอบคุณมากครับสำหรับทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมขอบคุณมากครับขอบคุณมากที่ท่านได้รับชมนะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับนำไปใช้ได้นะครับสำหรับสูตรนี้ครับสูตร SC Channel ขอบคุณครับ